ถ่ายใหม่
ถ่ายรูปสักหน่อยนึงแล้วเสร็จแล้วก็เดินไลฟ์ใหม่
ผมถ่ายวิดีโอไปแล้ว
นี่มานั่งข้างจานนี่
อืม
นี่มึงไม่รักกูแล้วล่ะ
มันไม่กล้าหรอกมันกินถั่ว
ทำไมนี่ไม่รักกันเลยวะ
มันกินถั่วอยู่มันไม่กล้าหรอก
ไม่นี่มานั่งข้างอาจารย์ได้ไหม
เกรงใจ
โอ้ยคันคันคัน
มันไปอาบน้ำ
นั่งกินแบบแซ่บๆเอาหางพาดขาเลยนะ จ๋อยจ๋อ นะ นี่มันลูบหัวให้หน่อยแล้ว
อืม อืม อาจารย์ไม่
โอ้แล้วมาถ่ายคลิปไม่ยอมบอกเจ้าวาดอ่ะโอ้โห
ไม่เห็นเนาะ
เอาไม่เห็นใช่ไหม
เข้าไปเอา
แล้วทำไมแม็กเห็นล่ะ
เขาหยิบขนมอยู่เขามอง อาจารย์อยู่ไหนล่ะ
นะตอนนี้นั่งกิน นั่งกินถั่วลิสงคนเดียวนั่งกินถั่วลิสงนะ
เอามันเอาหางลงแล้ว
กำลังแซ่บๆอยู่ ไม่ไว้ใจไอ้อ้วนไอ้อ้วน โอ้โหดูหางมันโอ้โหใหญ่มากเลยนะเขียนเลย
ไอ้แตงไปลูบหัว
ต้องให้แตงลูบหัว
ไอ้แตงลูบหัวดิ
แตงลูบหัวมันเนี่ย
ไม่เอานิ้วหาย
อะไรวะไอ้แตงรู้จักควยลิงเหมือนกันเนี่ยโอ้โห
ผมโดนมาแล้วไง
เอาเลยมันกัดด้วยเหรอ
ตาลา
อ๋อ
วิ่งมาเกาะไหล่ผมงำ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 เลย
เฮ้ยมันยังไม่เคยกัดไอ้นิ่มนี่ว่ะ
กัดแล้ว
เอากัดแล้วโอ้ยมันไม่กัดซ้ำแล้วคราวนี้ ผมเชื่อกัดแล้วนี่มันกัดแล้วแตงกัดแล้วเฮ้ยเหลือเจ้าวาดนี่หว่า ไอ้จ๋อ
จับหาง
นั่งกินสบายๆนะชิวๆ กินถั่วลิสงแซ่บๆนะคุณโยมนะจ๋ออร่อยไหมลูก ฮะ มันน่าลูบหัวได้เนาะ
ครับ
กอดอุ้มเดินเล่นได้
เมื่อก่อนลูบหัวได้
มันไม่ได้ไง
นั่นเนี่ย
อยู่กับผมเมื่อก่อนลูบหัว
มันไม่ให้แตะเลยอะ
ใช่ทุกวันนี้มันเหมือนกับโดนคนแกล้งบ้างอะไรบ้างบ่อยด้วยหลายๆอย่าง
เล่นสบาย
เลยเป็นคนที่เป็นลิงที่เจ้าโมโหหงุดหงิดง่ายไหมนิ่ม ยิ่งกว่านิ่ม
คนไหนให้ก็จำคนไหนแกล้งก็จำ
เหรอ แดงให้แตงต้องแกล้งมันมาก่อนนะมันถึงกัด
ตัวนี้เลี้ยงไม่เชื่องเลยเนี่ย
ผมกำลังนั่งกินอยู่เลยมาถึงโอ้โหวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดด
เหรอ
เกาะไหล่ผมกัด
กัดเข้าป่ะ
กัดด้วยหยิกด้วย
เหรอ
เหรอ
ในศาลาเลย
ไม่หอมแก้มเขาตั้งหน่อยหอมแก้มหน่อยดิ
พระน่ะ มันจะหอมแก้มมั้งมันเลยไม่เอาละกัดดีกว่า กัดดีกว่า
จ๋ออร่อยไหมลูก จ๋อเอ้ย จับหางนะจับไข่นะไม่หันมาจับหางโยนใส่นิ่มเลยนะ
จะหางฟาดเลย
จับหางโยนไปหมดเลยไง
หายแตง
เนาะ ไอ้แตงมึงจับขามาเลยนะ